สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งศาลดอนปู่ตาของบ้านโคกทมตำบลบัวแดงอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีด้วยกัน4หม่องนะครับ แต่ละหม่องสิมีความเหมือนหรือแตกต่างกันจังไดแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
เริ่มจากดอนปู่ตาจุดแรกนะครับ จุดนี้ตั้งอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านโคกทมนะครับ บริเวณนี้นะครับเอิ่นว่าหนองฝายนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านโคกทมครับผม กับมีศาลาหน่อยๆครับ มีพวงมาลัยมีรูปปั้นตุ๊กตานะครับ สิ่งของบูชานะครับ มาถึงจุดนี้ครับเป็นที่ตั้งของดอนปู่ตาจุดที่2นะครับ จุดนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณทางทิศเหนือของหมู่บ้านนะครับ บริเวณจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่ใกล้บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยจันไตนะครับ ซึ่งสิมีการ เลี้ยงดอนปู่ตานะครับ ตรงนี้ประจำหมู่บ้านทุกปีเลยนะครับ แล้วกะมาถึง บริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่ตั้งของ ศาลปู่ตานะครับ จุดที่3นะครับซึ่งตั้งอยู่ ทางทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับ ลักษณะที่เห็นนะครับก็เป็นคล้ายๆกับศาลาน้อยนะครับ เบิ่งลักษณะแล้วนะครับ ก่อสร้าง บ่น่าสิทันโดนนะครับนี่ ศาลดอนปู่ตาจุดนี้นะครับตั้งอยู่นะครับ โพ้นนะครับ ซึ่งโพ้นนี้นะครับประกอบไปด้วยไม้หลายชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นบักหวดขานะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ป่านะครับ แล้วก็มีกกผักกระเดากกแต่นะครับแล้วก็ มีต้นไผ่พร้อมนะครับนี่ถือว่าเป็นจุดที่เหมาะสมนะครับในการตั้ง ดอนปู่ตานะครับตามความเชื่อของพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ แล้วก็มาถึงดอนปู่ตาจุดสุดท้ายนะครับจุดที่4ซึ่งดอนปู่ตาจุดนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ สังเกตได้ว่ามีศาลนะครับ มีศาลานะครับ อยู่บริเวณนี้4อันนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ ศาลาตัวนี้นะครับน่าจะเป็นศาลาที่เก่าที่สุดนะครับตามที่สังเกต นะครับผุพังไปตามกาลเวลานะครับก็ได้มีการสร้างใหม่นะครับ ล่าสุดก็น่าจะเป็นหลังนี้นะครับนี่